Giff News สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมการุณชังประยูรครับ
และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
ในรายการ Giff News ครับ
คุณการุณ
ครับ
เห็นเป็นอะไรเนี่ยเห็นตั้งแต่เมื่อกี้ในห้องแต่งตัวแล้วเห็นเศร้าตลอดเลย
คุณมดจิตตก
จิตตกคืออะไรอ่ะ
ลืมเก็บงงเลย <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยจะเล่าให้ฟัง
อะไรอ่ะน่ากลัวจังเลยดิฉันจิตตกแทนเลยนะคะ
งง งงงใช่ไหม พอฟังปั๊บจิตตกทำไมอ่ะลืมเก็บ
ลืมเก็บเออ
จริงๆแล้วเขาบอกเรื่องของจิตตกนะครับหรือการที่เขาบอกบางทีเราคิดไปก่อนล่วงหน้าหรือบางครั้งเราไปเจอปัญหาที่เรียกว่ามันแก้ไม่ได้อ่ะ
อืม อืม จิตตกนี่คล้ายๆกับเศร้าหรือว่าเครียดหรือเปล่าคะ
ใช่
เนาะมีอาการเศร้า มีอาการเครียด มีอาการผิดหวังแบบนี้ไหม
อืม ใช่
ใช่ไหมคะเขาเรียกว่าจิตตกอ่าแล้วยังไง
ใช่ ซึมเศร้าซึมเศร้าเขาบอกจิตตกเนี่ยนะครับความรู้สึกแบบนี้ถ้าใครหลายๆคนที่เป็นเนี่ยนะครับบางทีก็บอกพลาดหวังกับสิ่งต่างๆพลาดหวังกับบางสิ่งอยากได้แล้วไม่ได้หรือเอ่อไปชอบใครแล้วเขาไม่สนใจหรืออะไรแบบนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้กับทุกคน
อืม อืม อาการผิดหวังเกิดขึ้นได้กับทุกคนอืม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะไม่อยากจิตตกเนี่ยนะครับก็คือการปลุกพลังขึ้นมา
ตกใจอ่ะนิดนึงอ่ะอืมตกใจอ่ะ
ตกใจตกใจไหมแอบตกใจปลุกพลังของตัวเองขึ้นมาครับเพราะว่าเขาบอกคนทุกคนเนี่ยนะครับบางทีถ้าเราไปรู้สึกแย่หรือเราไปสนใจกับสิ่งสิ่งนั้นเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยค่อยๆหมดไฟและหมดพลังไปในที่สุด
อืมเขาบอกว่าเวลาที่เราเกิดอาการเศร้าผิดหวังหรือว่าจิตตกอย่างที่คุณการุณว่าเนี่ยนะคะ
ครับ
เราต้องรีบดึงตัวเองออกมา
ฮะ
ดึงตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้นเลย หรือว่าตามหลักเนี่ยเขาบอกว่าให้รู้ว่าตัวเองอะคิดอะไรอยู่
อืม คือให้รู้เท่าทันความคิดในขณะนั้น
ใช่เช่น เอ๊ะ ตอนนี้ฉันกำลังเศร้า
อืม
โอเค ตอนนี้ฉันกำลังเศร้า แล้วก็หายซะ
ครับ อืม
ตอนนี้ฉันกำลังโกรธอ่าโกรธแล้วก็หายซะแบบนี้
นี่แต่แบบนี้จริงๆต้องบอกว่ามันพูดง่ายเนาะ
แต่ทำยาก
ทำยาก
ไม่คุณ แต่ว่ามันก็ต้องเริ่มต้นทำไง เราต้องเชื่อก่อน
ครับ
ว่าทุกคนในโลกนี้ทำได้ คือมีศักยภาพในการทำให้ตัวเองอะมีความสุข
อืม อืม
อืม ต้องคิดแบบนี้ก่อนนะคะยกตัวอย่างเช่น
ครับ
ผู้หญิงเนี่ยเขาชอบคุยกันว่า สาเหตุหลักๆของผู้หญิงเวลาจิตตกคืออกหัก
อืมแล้วทำไงฮะเวลาอกหักทำไงฮะ
เออ เขาบอกว่าผู้หญิงที่อกหักแล้วนอนจมตัวอยู่บนที่นอนร้องห่มร้องไห้กับหมอนเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็จะโสดอยู่อย่างนั้นนะคุณ
อ
อืม เขาบือกว่าผู้หญิงที่อกหักวันรุ่งขึ้นมีหน้าที่ลุกขึ้นมาแต่งตัวให้สวยที่สุด
ม อืม
กรีดตาให้หนาที่สุด
ทำไมฮะ
ใส่ส้นสูงให้สวยที่สุด แล้วออกไปเที่ยว
เออ
อ๋อแต่งตัวให้สวยที่สุดเลยนะ
อ๋อคือ
ไปเดินห้างเลยไปมีความสุข ซื้อของให้ตัวเอง
คือ คือถ้าอกหักอย่าโทรม
อย่าโทรมอย่าเศร้า
อา
เออ
สวยให้คนเก่าอิจฉา
ลุกขึ้นมาสวยที่สุดในชีวิตตัดผมทำทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ทำหน้าทำอะไรก็ได้คุณ
เราต้องเชื่อว่าเราทำได้
ใช่นะคะเราต้อง
ถูกไหมฮะ
เขาบอกว่าคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุข
อาจริง
อ่า แล้วเรามีหน้าที่รับผิดชอบสิทธินั้น
ครับ
อ่า หมายความว่าถ้าทันทีที่เราเริ่มมีความทุกข์ปุ๊บเนี่ยเราต้องหยุดละ
อย่าเสียสิทธิ์ของคุณเด็ดขาดนะครับ
อย่าเสียสิทธิ์เราต้องเฮ้ยรักษาสิทธิ์ไว้อย่างนี้นะคะเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ๆๆ
หรือเขาบอกว่าเวลาที่มีอาการจิตตกหรือว่าโกรธหรือว่าหงุดหงิดเนี่ย
ครับ อืม ทำยังไงครับ?
ให้ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วลองนับเลขช่วยคุณ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ
เร็วไป
ฮะ
มันต้องช้าๆไง
ต้องช้ากว่านี้เหรอ?
อ่ะต้องช้าๆอ่ะลองใหม่
เออ หนึ่ง สอง สามสี่
อ่า
ห้า หก เจ็ด คุณจัดไปก่อนนะ ผมไปนอนแล้วผมง่วง
เฮ้ย <laughs> ไม่ได้ เขาบอกว่าให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ๆครับ อืม
ก็คือว่าเหมือนกับเป็นเครื่องมือในการให้เราอะรู้เท่าทันอารมณ์หรือว่าความรู้สึกของตัวเอง
บางคนที่ทำงานออฟฟิศหรือทำงานประจำเวลาถูกเจ้านายตำหนิ
อืม ทำยังไงดี
หายใจลึก ๆ แล้วนับในใจ นะฮะ
หนึ่ง เราต้องหายใจออกไหม
ต้องหายใจออกด้วย
โอเคหนึ่ง สองสาม
แต่ไม่ต้องออกเสียงเวลา
เอาเหรอ
เวลาเจ้านายกำลังบ่นอยู่นะฮะ คุณลัคนาทำไมทำแบบนี้
อย่าไปฟังเขา
เออ ก็คือหาย
ฟังเขานิดนึงนะคะ
ฟังหน่อยนึงหายใจเข้าแล้วค่อยๆหายใจออกแล้วนับไปด้วยนะครับผ่อนลมหายใจ
ฟังหน่อยนึง อืม ค่ะ
การที่เขาบอกผ่อนลมหายใจเนี่ยมันช่วยทำให้ หนึ่ง ความเครียดมันได้ถูกผ่อนคลายด้วยการหายใจของเรา
โอ้ มีหน้าล่ะ เวลาคนที่เขาเครียดเขาชอบถอนหายใจ
อา สังเกตสิครับว่าเวลาที่บางคนบอกว่าขึ้นไปยืนที่สูงแล้วมันกลัว มันประหม่านะ
อืม
การหายใจลึกๆช่วยได้
จะช่วยได
้
อืมเป็นการผ่อนคลายอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ช่วยได้นะครับ เป็นการผ่อนคลายครับ
หลักเกณฑ์ก็คือว่าสมมุติว่าเราจิตตกปุ๊บหรือว่าเศร้าปุ๊บ
อืม
ให้เราเบี่ยงเบนความสนใจจากสิ่งสิ่งนั้น
เช่น
เช่นสมมุติว่าทำงานชิ้นเนี้ยพลาดแล้วโดนเจ้านายตำหนิ
อืม
อ่ะ โดนเจ้านายตำหนิเสร็จกลับมานั่งที่โต๊ะเนี่ยอย่าไปนั่งคิดว่าโอ้เมื่อกี้ฉันโดนเจ้านายดุ
ครับ
ฉันโดนเจ้านายดุ
เออ
ฉันพลาดไปแล้ว ฉันไม่น่าเป็นแบบนี้เลย
อืม
ทำไมฉันถึงทำพลาดแบบนี้
ครับอืม
หยุด อะไรที่ผ่านไปแล้วเนี่ยให้มันผ่านไปค่ะ
คือหยุดทำงานชิ้นนั้น
หยุดทำงานชิ้นนั้นแต่อย่ากลับบ้าน อย่าหยุด อย่าหยุดไปเลยนะคะ
อืม
หยุดทำงานชิ้นนั้นวางงานชิ้นนั้นไว้ก่อน
ครับ
เรียกสติกลับมา แล้วตั้งใจทำงานชิ้นใหม่ให้เสร็จ
ครับ
เบี่ยงเบนความสนใจออกจากเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึก
อืม
ผิดหวังหรือว่าไม่สบายใจค่ะ
ครับ ครับ ง่ายที่สุดครับ เขาบอกว่าคนที่มีความสุขที่สุดในโลก
ค่ะ
จิตจะไม่ตกเลยนะ
ใช
ง่ายนิด่เดียวครับ เขาบอกคนที่มีความสุขที่สุดในโลก ไม่ต้องรวยที่สุดในโลก ไม่ต้องสวยที่สุดในโลก ไม่ต้องเก่งที่สุดในโลกเพียงแค่ทำอะไรก็ได้แล้วเราสบายใจที่สุดในโลกแค่นี้เองนะครับ
ค่ะ จริงเลย
มันเป็นเคล็ดลับนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เรานำเคล็ดลับมาฝากครับ คุณผู้ชมจะได้ไม่จิตตก และเราสองคนก็จะได้ไม่จิตตกครับกับผมการุณชังประยูรครับ
ค่ะ และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Giff News.